ปลอดประสพสุรัสวดี ช่วงหลังๆนี่แกเข้าท่าเข้าทีมากครับ ผมจึงนำสิ่งที่แกเขียนแกโพสต์มาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนอยู่เรื่อยๆ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดร.ปลอดประสพสุรัสวดี อดีตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าศึกเขมรชนะไปแล้วห้าด้าน เหลือโจทย์หินอีกหนึ่ง ในเนื้อความนั้นปลอดประสพสุรัสวดีบอกว่า กรณีไทยกับเขมรขณะนี้ไม่ว่าผมจะพูดว่าเป็นการปะทะหรือทำศึก มันก็คือความหมายเดียวกัน เมื่อตรองดูขณะนี้เรากำลังเผชิญอยู่หกด้านพร้อมๆกัน ชนะก็มี เสมอก็มี และกำลังเพลี่ยงพล้ำก็มี ดังนี้ครับ หนึ่ง ทางการทหาร ปลอดประสพบอกว่าเราชนะแน่นอน โดยบอกว่าเรายึดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ได้สิบแห่งครึ่ง ปราสาทตาควายนั้นยึดได้ครึ่งเดียว เราทำลายคลังอาวุธหลายแห่ง ทำลายรถติดจรวดหลายลำกล้อง ปืนใหญ่และรถถังได้เป็นจำนวนมาก เรื่องนี้ต้องรักษาสถานะเอาไว้ให้ได้ แต่สิ่งที่น่าสงสารก็คือทหารเขมรเสียชีวิตมากถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน คนนะครับ ทหารเขมรเสียชีวิตมาก สองพัน ถึง ห้าพัน คน ประเด็นถัดมาในทางการทูต ปลอดประสพสุรัสวดีบอกว่าในระยะยาวเราชนะแน่นอน เพราะความจริงมีหนึ่งเดียว แต่กระทรวงการต่างประเทศต้องเร่งเครื่องหน่อย ปล่อยวางความเป็นสุภาพบุรุษ หรือที่เขาประชดกันว่าลดความเป็นพนะท่านเจ้าเหนือหัวลงบ้าง เราต้องทำทั้งแบบคู่ คือทีละประเทศ ทั้งแบบหมู่ในองค์กรระหว่างประเทศ ในภูมิภาคและนอกภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ ยู เอ็น คำแนะนำนี้จากปลอดประสพดีมากนะครับ ส่วนประเด็นที่สามเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจ ปลอดประสพบอกว่าเราต้องยอมเจ็บในระยะต้น ต้องบีบให้เขาตายอย่างเขียด เขาค้าขายจริงๆได้แค่กับเราและเวียดนามเท่านั้น อย่าเพิ่งเปิดด่านง่ายๆ และที่สำคัญคือกระทรวงพาณิชย์ที่มีความคิดจะไปขอให้ลาวส่งสินค้าจากไทยไปกัมพูชานั้น อย่าได้ทำเด็ดขาด เป็นความคิดที่เลอะเทอะ มีอย่างที่ไหนอยากได้เงินแต่กลับไปช่วยศัตรู ประเด็นที่สี่เป็นเรื่องทางสื่อครับ ปลอดประสพสุรัสวดีบอกว่าสื่อไทยนั้นทุกคนรักชาติ แต่กับสื่อต่างประเทศเราต้องออกแรงและเผลอๆต้องเสียเงิน ซึ่งประเทศไทยก็ได้เปรียบเป็นพื้นฐานอยู่แล้วคือมีสื่อต่างประเทศใหญ่ๆตั้งสำนักงานอยู่ในเมืองไทยมากมาย ติดต่อกับเขาทุกวันสิครับ ส่วนเรื่องคลิปหลุดปากไปเชิญสื่อปลอมชาวอเมริกันที่ไปทำข่าวให้เขมรอยู่ในขณะนี้นั้น ปลอดประสพบอกเลยว่าคิดผิด ที่ควรคือห้ามมันเข้าประเทศไทยจะดีที่สุด คนแบบนี้เชื่อไม่ได้เชิญมันมาเดี๋ยวมันก็หักหลัง เราจะทำยังไง นี่อีกหนึ่งความแหลมคมจากปลอดประสพ ฟาดกลางแสกหน้าจิรายุห่วงทรัพย์ไปเต็มๆนะครับ ส่วนประเด็นที่ห้า ปลอดประสพสุรัสวดีบอกว่าต้องประจานความชั่วของเขมร ปลอดประสพบอกว่าเขมรไม่ยอมเจรจากับเราในเรื่องการกำจัดทุ่นระเบิดบุคคลและการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ที่หลอกคนไปทั่วโลก ดังนั้นเราต้องทุ่มเทต่อการประณามกัมพูชาให้เต็มที่ คนเขาเกลียดและประณามกัมพูชากันไปทั่วโลก ที่ด่าซึ่งซึ่งหน้าเลยก็มี ก่อนประชุมทุกครั้งบอกเขาให้ไปล้างมือเพราะมือคุณอำมหิตมือคุณเปื้อนเลือด และให้ถามว่าอยากเป็นมาเฟียการพนันหรือไงจึงมีบ่อนเต็มบ้านเต็มเมืองและเป็นคนพุทธแบบไหนเที่ยวไปพูดปดหลอกเขาไปทั่ว ประเด็นนี้ผมชอบมากครับและเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยยังไม่ทำเลย รัฐบาลไทยไม่เคยตีลงไปที่จุดอ่อนของกัมพูชาราวกับว่ามันเป็นพ่อของประเทศไทย ฮุนเซนเป็นพ่อพวกเราเหรอครับฮุนเซนเป็นพ่ออุ๊งอิ๊งเหรอครับฮุนเซนเป็นพ่อของพ่ออุ๊งอิ๊งเหรอครับฮุนเซนเป็นพ่อของภูมิธรรมเหรอครับ ทำไมจึงไม่แตะต้องเลย ขณะที่ทั่วโลกประณามกัมพูชาว่ามันเป็นแหล่งฟอกเงินเป็นดินแดนสีเทามีสแกมเมอร์มีคอลเซ็นเตอร์มีบ่อนการพนันที่ใช้ในการฟอกเงินและค้ามนุษย์ ประเทศไทยอยู่พรมแดนติดกันข้อมูลเยอะแยะไปหมดไม่เคยเอาข้อมูลเหล่านี้มาทุบมันมาฟาดมันมาทำให้โลกเห็นว่ามันเป็นดินแดนสกปรกและเงินสกปรกทั้งหมดไหลรวมไปที่ผู้นำประเทศขณะที่ประชาชนอดอยากยากจน ถูกเกณฑ์ไปรบถูกเกณฑ์ไปตายศพก็ไม่เก็บ สารพัดความบัดซบของกัมพูชาที่ไทยไม่ตำหนิไม่ประนามไม่ประจานมันให้สังคมโลกได้รู้ คุณเกรงใจอะไรมันเหรอทักษิณชินวัตร คุณเกรงใจอะไรมันเหรอแพทองธารชินวัตร คุณเกรงใจอะไรมันเหรอภูมิธรรมเวชยชัย คุณจึงทำตัวเหมือนคนนั่งอมหัวแม่ตีนดูดดูดเลียเลียหัวแม่ตีนตัวเองด้วยความเกรงใจกัมพูชา ปลอดประสบลูกน้องทักษิณแท้ๆยังบอกเลยว่าต้องประจานความชั่วของกัมพูชาให้โลกใบนี้รู้ มันวางทุ่นระเบิดมันไม่ร่วมมือเก็บทุ่นระเบิดแต่มันรับเงินจากนานาชาติที่ให้ไปใช้ในเรื่องการกู้ทุ่นระเบิดมันขี้โกงมันขี้โกงมันขี้โกงพูดเข้าไปสิ ทำไมไม่พูดนะ เขาเป็นบรรพบุรุษเหรอ เขาเป็นปู่ย่าตาทวดเหรอเขาเป็นพ่อมึงเหรอ ทำไมถึงไม่พูด ประเด็นสุดท้าย ที่ปลอดประสบสุรัสวดีเสนอ คือเรื่องความศรัทธาและความเชื่อมั่นกับประชาชนของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมาก ปลอดประสบบอกพูดตรงๆตอนนี้คนจำนวนมากไม่ไว้ใจรัฐบาล ควรทบทวนการพูดการแสดงออกทางสาธารณะเสียหน่อย รัฐบาลก็จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ นี่ ปลอดประสบสุรัสวดีครับ พอแกเข้าท่าพอแกไม่เป็นขี้ข้าจนเกินไปนัก พอแกยืนอยู่ข้างประเทศไทย แกก็ได้เรื่องได้ราวนะ ดี อะไรดีบุ๋มก็บอกว่าดี นะฮะ กลายเป็นบุ๋มไปในทันทีเลยฉัน <laughs>